ไอ
ถ้าผมจบอ่ะพี่พาไปเลี้ยงร้านร้านสิงห์อ่ะ
ร้านไหน
สิงห์
อ่ะสิงปาร์คสิงปาร์คเชียร์
สิงสิงปาร์คเหรอ
เชียร์
หมดไปสี่หมื่นกว่าบาทพี่ดาเลี้ยง
เชียร์ฟ้า เชียร์หน่อย โค้กใครอ่ะ เชียร์ วิดีโอนะคะ
ขอโทษนะปลาหมึกเคี้ยวไม่ได้
วันนี้นะคะ
ปลาหมึกเหนียวอ่ะเคี้ยวไม่ได้
อ่า มีหอยหวานปลาหมึก
เอาหน้าไกด์
เอ่อ หอยแมงภู่ค่ะ กุ้ง เอ่อน้ำพริกโจรครูเล็กค่ะ
ปลาปิรันย่า
แกงส้มด้วยปลากระพง ของครูเล็กนี่เชฟพ่อครัวค่ะ อันนู้นฝ่ายปิ้งย่างนะคะเตาน้องเขาเป็นคนย่างกะปิค่ะ
เมตาลิก้ามาย่างเอง
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแผนก
แล้วด้านนู้นนะ
ด้านนู้น
นะคะ สายข่าว จะอยู่ชั้นสูง วี ไอ พี นะคะ
เอาตัว วี ไอ พี
ค่ะ
อันนี้ซ้อมเกษียณนะคะ เดี๋ยวเกษียณจริงจะมี
เข็มใหญ่จะจัดที่เอ่อ เรือเจ้าพระยานะคะ
อันนี้ก็เจ้าของบ้าน อันนี้เจ้าของบ้านค่ะอันนี้ เจ้าของบ้านตัวจริง
เอาไหมล่ะไปก็ไม่ล่ะเปลี่ยนไม้มา อะไรใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่มาเลยไม่ได้มาเปลี่ยน แล้วไม่ต้องห้ามไปไหนนะ มาแล้วต้องอยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหน
ไม่เอา ไม่ ทำไม่ได้
เสียงดังไปล่องเรือเจ้าพระยาปะ
ไม่ต้องไปวัด